สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานก็มาทำการแก้ไขและติดตั้งจอ Android 10 นิ้วให้กับ Toyota Prius นะครับ ตัว Top Option ที่เป็นแอมลำโพงจอ JBL จากโรงงานนะครับ ซึ่งปัญหาของเขาคือเสียงมันแปลกๆนะครับ แห้งๆแปลกๆ แล้วก็ไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันหลายๆอย่างได้ เช่นปุ่มพวงมาลัยหรืออะไรต่างๆ คราวนี้เราก็มาทำการรื้อดู ปรากฏว่าช่าง เดิมนะครับทำการลากสายลำโพงออกมาจาก รุ่นนี้เขาจะเป็น 8 ลำโพงนะครับ ยุบจาก 8 เหลือ 4 ลำโพงลากมาตัดต่อที่ปลั๊กแอมโดยไม่ผ่านแอม เพื่อให้เสียงมันออกนะครับ จริงๆตัวนี้ต้องใช้ บัสในการเปิดแอมนะครับ หลังจากเราแก้ไขเดิมเสร็จใช้ชุด CAN bus ตรงรุ่นเราก็ทำการ ทดสอบเสียงนะครับ ปรากฏว่าเสียงใสดีขึ้นกว่า JBL เดิมด้วยซ้ำนะครับ เสียงดีกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เช็คกันนะครับ test ระบบเสียงนะครับ ตั้งฟังก์ชันต่างๆนะครับ รวมถึง เช็คระบบโชว์สัญญาณไฮบริดจากเดิมนะครับ ต่างๆที่เราจะลิงก์เข้ามาที่จอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์สถานะไฮบริดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ค่าต่างๆนะครับ อันนี้ระบบ ล็อกเรา test ระบบล็อกถูกต้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ค่าเฉลี่ยหรือว่าระยะทางที่น้ำมันวิ่งถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คกันต่อไปนะครับ เช็คเตือนปิดประตูไม่สนิทนะครับ หน้าขวาหน้าซ้ายให้ได้ครบหมดนะครับ เพื่อที่จะทำการ set up ระบบอื่นก่อนส่งมอบต่อไปนะครับ ชุด JBL นะครับของ Toyota ไม่ว่าจะเป็น Camry หรือว่าจะเป็น Prius นะครับ Fortuner ต่างๆนะครับอันนี้เช็คระบบ ไฮบริดนะครับ จะต้องมีความเข้าใจนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ตรงรุ่นบัสที่ถูกต้องนะครับ ถึงจะใช้งานได้เช็คระบบในเรื่องของ ปุ่มพวงมาลัยต่างๆนะครับ ระบบแอร์นะครับเตือนประตูไม่สนิท นะครับ ระบบแอร์ฟังก์ชันต่างๆ ที่จะต้องแสดงผลขึ้นมานะครับ ปรับตั้งโซนอุณหภูมิให้เรียบร้อยนะครับ ก็กว่าจะ รู้ว่าช่างเขาไปตัดต่อแก้ไขตรงไหนทำให้เดิมได้มาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเอาการนะครับสำหรับคันนี้ เช็คระบบแอปต่างๆนะครับ GPS Google Map นะครับ YouTube ระบบเสียงนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนส่งมอบนะครับ ตัวนี้จะเป็น 10 นิ้วของ Prius นะครับ ชุดหน้ากากตรงรุ่นนะครับ Built-in ตรงรุ่น แล้วก็จะในส่วนของแยกเล่น2จอนะครับ เดี๋ยวลองดูในเรื่องของ ระบบกล้องกันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนเดินหน้าหน่อยก็มากับฝนเลยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จโชคดีที่ ติดตั้งประกอบเสร็จระหว่างเทสฝนตกลงมาหนักพอดีนะครับ เส้นเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะครับ โค้ง ใช้งานได้ถูกต้องนะครับถอยเข้ามากล้องหลังเดิมนะครับ ไม่ต้องตัดต่อดัดแปลงสายอะไรให้ยุ่งยากนะครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ